โอเคครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็
โอ้ยของกินหลายหมูก็หมู
มาสอนกุ้งครับรถน้ำมันหมดครับ เมื่อครับหน้าตาแต่ละคน บ่ไหวบ่ไหว อยู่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  โยโยโย ใกล้ฮอดบ้านเขาแล้ว
ยามเขาพูดอย่างในเพจแล้วเขาแชร์น่ะมันบ่แม่นอารมณ์เขาหรอกเขาพูดให้คนแชร์ซื่อแล้วเขาก็แชร์ต่อพี่น้องไปเขาสิปั้นกระแสแบบเพจ เขาสิ
โอ้ยตายได้ได้ได้
โอ้ยแชร์ให้คนเห็นแล้วก็มาแชร์
กำชีวิตเขา
เขาเขาเอิ้นว่าสร้างกระแสเอิ้น
ตันทดที่เหี้ย
รันทดที่สุด
เออปวดเอว
แล้วเขาสิเขาสิปั้นเพจนี่มันดัง
น้ำมันหมดวันนี้แม่
ทางโฆษณา
ไม่ไหวนี่
เขาสิแบบโฆษณาของ
นั่นตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบนทองนะครับ คำกับคำ อยู่อ๋อ สวิงฮอดบ้าน ไม่ไหวไม่ไหว บรรยากาศนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ